สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับรวมถึงประเด็นที่คุณผู้ชมชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรู้นะครับอย่างเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญนะครับที่จะมาตอบเราทุกคำถามนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงทุ่งทานตะวันหลายๆ คนอาจจะนึกถึงที่จังหวัดสระบุรีลพบุรีและสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่าทุ่งทานตะวันที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในขณะนี้กรุงเทพมหานครมีทุ่งทานตะวันให้คุณผู้ชมไปชมแล้วนะครับ อยู่ที่สำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านได้ไปเปิดงานด้วยนะครับมนต์รักทุ่งทานตะวันของสำนักงานเขตลาดพร้าวจะมีอะไรน่าสนใจและเป็นไฮไลท์บ้าง วันนี้อยู่กับท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะครับคุณสุทินวิไกรกิจอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรพัฒน์สิทธิ์นะครับและก็ท่านแขกผู้ชมที่เคารพนะครับ
ขอบ พระคุณนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติมา พูดคุยในรายการของเรานะครับ ก่อนอื่นต้องสอบถามย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดงานมนต์รักทุ่งทานตะวัน เห็นบอกว่ามีการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับผม
ครับ งานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในช่วงนั้นนะครับก็ เท้าความนิดหนึ่งก่อนจะมามีการจัดงานทุ่งทานตะวันเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ครับ
ที่ตรงนี้เป็นที่ดินในรกร้างว่างเปล่านะครับ ประมาณ 25 ไร่ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ
ครับ
คุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี
ครับ
นะครับ ซึ่ง ทางสำนักงานเขตก็ได้เล็งเห็นความสำคัญและเป็นนโยบายของกรุงเทพมหานครในช่วงนั้นด้วยว่า ให้ปรับพื้นที่นะครับที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็มี ต้นไม้ขึ้นปกคลุมหนาแน่นต่างๆแล้วก็เกิดความไม่ปลอดภัยปัจจุบันเป็นภาวะในช่วงนั้นก็ภาวะโลกร้อนนี่ก่อให้เกิดภัยธรรมชาติได้
ครับ
ต่างๆนะครับก็เลยเป็นแนวคิดของท่านผู้อำนวยการเขตในช่วงนั้นนะครับก็เริ่มต้นมาจาก ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครสูงนะครับ
ครับ
คุณสุรศักดิ์สอนเครือ นะครับเมื่อปี 45 ท่านก็ปรับพื้นที่นะครับให้เป็นจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามีต้นไม้ขึ้นรกชัดเงี้ยนะครับให้เป็นที่ว่างเปล่าแล้วก็เพื่อทำประโยชน์อะไรสักอย่างในการปลูกต้นไม้ทำพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ ผู้ที่ได้ ขอพื้นที่ตรงนี้อย่างจริงจังและทำหนังสือไปขอใช้พื้นที่กับคุณเจริญหรือบริษัทสยามประชาคารจำกัดนะครับ
อืม ครับ
ก็คือปัจจุบันนี้เป็นผู้ตรวจราชการสูงเช่นกันก็คือท่านผู้ตรวจบัณฑิตวินิจฉัยกุล
ครับ
นะครับท่านก็ได้เริ่มต้นว่าตรงนี้เป็นที่เหมาะนะประมาณ10 กว่าไร่ตรงนี้นะครับ ควรจะปลูกต้นทานตะวันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีผอ.เขตหลายท่านก็ ดำเนิน มาเรื่อยๆนะครับในการปลูกทานตะวันแต่ละปีแต่ละปีนะครับบางปีก็มีน้ำท่วมก็อาจจะไม่ได้มีการปลูกนะครับแล้วมาสุดท้ายนะที่ผมมารับตำแหน่งนะครับที่นี่นะครับโดยท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้แต่งตั้งผมไปตำแหน่งนะครับที่นี่ประมาณ5 เดือนแล้วก็เลยมีแนวคิดที่จะสานต่อ นะฮะทุ่งทานตะวันแห่งนี้
ครับ
ซึ่งก็ได้มานั่งประชุมกันระหว่างท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนะครับและก็ท่านหัวหน้าฝ่ายต่างๆว่าจะจัดงานตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ยังไงแล้วก็ในช่วงที่ผมมาช่วงนั้นพอดีเป็นการเฉลิมฉลอง 87 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นแนวคิดที่ว่าน่าจะจัดเป็นโครงการทุ่งทานตะวันเฉลิมพระเกียรติขึ้น
อืม
นะในพื้นที่ทั้งหมด 25 ไร่
ครับ
ก็เลยมาแนวคิดว่าจะแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ 10 ไร่ช่วงแรกที่ติดกับถนนประเสริฐมนูกิจ
ครับ
นะครับหรือว่าถนนเกษตรนวมินทร์เดิมนะครับ
ครับ
ประมาณ 10 ไร่ในช่วงนั้นเนี่ย10 ไร่ก็ปลูกต้นทานตะวัน ส่วนอีก 10 ไร่อยู่ติดกันเนี่ยก็เป็น บึงน้ำ
ครับ
นะครับเป็นแหล่งน้ำที่อีก 10 ไร่ และอีก 4 ไร่เนี่ยเป็นการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์
ครับ
นะครับซึ่งช่วงนั้นก็มีการปลูกเกษตรอินทรีย์ 4 ไร่ และอีก 1 ไร่นี่เป็นการปลูกทำนาข้าว
ครับ
นะครับ ซึ่งเกษตรอินทรีย์ในส่วนนั้นเนี่ยที่เราปลูกเนี่ยก็มากนะครับตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการปลูกมะเขือโหระพากะเพรานะครับพริกตะไคร้ มะกรูดนะครับแล้วก็บวบถั่วพลูน้ำเต้ามะละกอผักบุ้งคะน้ากวางตุ้ง
ครับ อืม
อะไรพวกนี้นะครับ
ปลูกหมดเลย
ปลูกหมดเลยเพื่อให้เป็นแนว
ครับ
การปลูกตรงนี้เพื่อจะได้พืชผลในการที่ใครมาเยี่ยมชมนักเรียนนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่หลังโรงเรียนสตรีวิทยา2นะครับ และก็ในส่วนนั้นก็มีเป็นส่วนหนึ่งที่มีการปรับพื้นที่ต้องการให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนสตรีวิทยา2เนี่ยเดินจากหลังโรงเรียนออกมาทางหลังโรงเรียนแล้วไปขึ้นรถที่ถนนเกษตรนวมินทร์
ครับ ครับ
ทำเป็นคันนาขึ้นมานะประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อ ป้องกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยถ้ามันเป็นป่ารกชัฏเนี่ยงูต่างๆหรืออะไรเนี่ยสัตว์มีพิษที่จะกัดเด็กนักเรียนได้ก็เกิดเป็นคันนาทำเป็นคันนาขึ้นมาให้เด็กนักเรียนเดินจากโรงเรียนไปที่พักและทีนี้มาพบกับในเรื่องโครงการทุ่งตะวันเฉลิมพระเกียรตินะครับอันนี้ก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว87
ครับ ครับ
พรรษานะครับก็เลยวัตถุประสงค์นะครับก็คืออย่างที่บอกแล้วนะครับเป็นการเฉลิมฉลองและในขณะเดียวกันก็
ครับ
เป็นการสนองนโยบายของท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
ที่ท่านต้องการให้ ทางสำนักเขตเนี่ยนะครับที่มีพื้นที่ของเอกชนขอใช้พื้นที่เพื่อมาทำประโยชน์ตรงจุดนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยเราเล็งเห็นว่าถ้าปลูก ต้นไม้และทำพืชผักต่างๆใน 25 ไร่นั้นเนี่ยนะไม่เฉพาะทานตะวันเท่านั้นเราได้ทำเป็น มีการทำปุ๋ยหมักด้วย
ครับ
นะครับเพื่อเอาปุ๋ยหมักมาใส่กับพืชผักต่างๆของเราได้เลยนะครับจากกิ่งไม้ดอก ใบไม้ที่แห้งแล้ว
ครับ
แล้วจากนั้นก็ทำน้ำชีวภาพที่มารดต้นไม้ได้ด้วย
อืม
แล้วของเราเนี่ยก็โชคดีว่ามีบึงน้ำอยู่ตรงนั้นประมาณ10ไร่ก็สามารถเอาน้ำจากตรงนั้นล่ะมารดได้ทั่วบริเวณทั้งหมดอีก20กว่าไร่อีกประมาณ10กว่าไร่นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงก่อให้เกิด
ครับ อืม ครับ
ทานตะวันที่เราปลูก นะฮะได้สวยงามในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นพันธุ์มาจากต่างประเทศที่เราหาซื้อจากบริษัทหนึ่งนะครับในกรุงเทพเนี่ยเป็นพันธุ์ลูกผสมแปซิฟิกอควาล่า6 ซึ่งเป็นดอกใหญ่
อืม ครับ ครับ
นะครับสูงต้นสูงแล้วก็ทนแดดทนความร้อนนะครับ สูงประมาณ1เมตรถึง1เมตร20 นะครับเพราะในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อต้นดอกทานตะวันได้เปลี่ยวดอกเต็มที่แล้วนะครับซึ่งเราได้ปลูกหยอดทานตะวันเมื่อ เดือนพฤศจิกายน 2557 นะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครก็ได้ ไปทำพิธี
ครับ
หยอดด้วย
อืม
แล้วก็มาบานเต็มที่เดือนมกราคม 2558 จึงได้ก่อให้เกิดโครงการทุ่งทานตะวันเฉลิมพระเกียรติขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเช่นกัน
ครับ
ท่านมาทำพิธีเปิด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นนโยบายของท่านตรงที่ว่านโยบายสีเขียว
อืม
มีพืชดอกไม้ต้นไม้เกิดขึ้นมากมายในช่วงใกล้ถนน2นโยบายการมีส่วนร่วม
ครับ
นะฮะ ปรากฏว่าในพื้นที่ของ เขตลาดพร้าวเราเนี่ยนะครับได้รับความร่วมมือ จากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ครับ
นะครับ ภาคชุมชนต่างๆนะครับทั้งปัจจุบัน35ชุมชนเนี่ยเราก็มีทุกชุมชนมีประธานชุมชนที่ให้ความร่วมมือนำมาร่วมกันในการปลูกในการที่มาดูแล
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนภาครัฐเนี่ยก็มีธกส.นะที่มาร่วมนะครับให้ อนุเคราะห์
ครับ
ร่มต่างๆในการจัดงานต่างๆเนี่ยนะครับส่วนบริษัทสยามประคารนี่เราก็ทราบเช่นกันแล้วว่าเป็นคนที่มอบให้กทมใช้ชั่วคราว
ครับ ครับ
นะครับเพื่อขอให้เกิดสิ่งดีๆตรงนี้เกิดขึ้น
อืม ครับ
และนโยบายของท่านผู้ว่าอีกเรื่องหนึ่งนอกจากนโยบายสีเขียวการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็นโยบาย การ ความสุข
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อดอกทานตะวันบานปั๊บเนี่ย นะครับ มันจะหันหน้าไปทางถนนนะครับ ประชาชนที่ผ่านไปมาเนี่ยจะเห็นดอกทุกดอกเนี่ยนะครับตอนเช้าๆเนี่ยบานแล้วก็หันหน้าไปทาง
ครับ
ที่ประชาชนขับรถมาพอดีทุกคนเห็นได้ทุกดอก
ครับ ครับ
แล้วยิ่งกว่านั้นนะครับในช่วง ที่บานเต็มสะพรั่งเต็มที่เนี่ยจะเห็นประชาชนนะครับ ได้มาคนเดียวบ้าง
อืม
มาเป็นคู่รักบ้าง มาเป็นครอบครัวบ้าง หรือมาเป็นหมู่คณะ
ครับ ครับ
มาถ่ายภาพกันนั่นคือความสุขที่ท่านเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าที่ต้องการให้นโยบายความสุขนี้เกิดขึ้นในทุกเขตทั้ง
ครับ ครับ
50 เขตซึ่งเขตลาดพร้าว
อันนี้ที่ว่าไปนี่คือการจัดงานในช่วงของการเฉลิมพระเกียรติที่ผ่านมาแต่ว่ามาในช่วงนี้คือมนต์รักทุ่งทานตะวันนะครับในช่วงนี้การจัดงานเห็นบอกว่าตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
21 ถึง 25 เมษายนที่เป็นงาน ชิมชมชิมช็อปมนต์รักทุ่งทานตะวันอันนี้ที่มาที่ไปของการจัดงานนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้อำนวยการ
ครับ
ครับ
ทีนี้พอมาระยะที่2 นะครับ
ครับ
คืออันดับแรกขอ เรียนนิดหนึ่งว่า
ครับ
ทุ่งทานตะวันนี่จะในเขตลาดพร้าวนี่จะเกิดขึ้นได้ประมาณ2ช่วงเวลา
ครับ
คือฤดูหนาวกับฤดูร้อน นะครับ ส่วนฤดูฝนเนี่ยเขาไม่ทางดอกทานตะวันจะไม่ชอบฝน
อืม
นะ มันจะไม่ขึ้นแล้วก็ไม่สวยงาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็หยอดตั้งแต่เดือนกุมภาและก็มาบานถึงเต็มที่ก็เดือนเมษายนช่วงสงกรานต์พอดีที่สวยงามที่สุด
อันนี้คือล็อตใหม่
ล็อตใหม่ก็คือแล้วเราก็ตั้งชื่อโครงการนี้ว่าโครงการชมชิมช็อป
ครับ
มนรักทุ่งทานตะวัน นะฮะซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานที่เกิดขึ้นเป็นเวลา 5 วันที่ท่าน
ครับ
พิธีกรได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่า 21 ถึง 25 เดือนนี้นะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมของไทย ตลอดจนของดีของเขตทั่วกรุงเทพและของดีของเขตลาดพร้าวด้วย
ครับ
นะครับ วัตถุประสงค์ที่2นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่เขตลาดพร้าวอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรอินทรีย์ที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
วัตถุประสงค์ที่3ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการด้านโอท็อปหรือผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีชาวบ้าน ที่ชุมชนต่างๆเนี่ยสามารถเอาสินค้ามาขายในราคาถูก คนซื้อก็มีเงินเล็กๆน้อยๆก็สามารถไปซื้อได้นะเป็นการอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม ครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเช่นกัน
ครับ
ที่ต้องการให้ทุกคนมีรายได้เกิดขึ้นในชุมชนในเล็กๆน้อยๆเพื่อจุนเจือครอบครัวครับผม
ครับเรียกว่าโครงการมนต์รักทุ่งทานตะวันเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าเลยนะครับในเรื่องของมหานครสีเขียวและก็มหานครแห่งความสุขซึ่งอันนี้ทางเขตได้มีการเตรียมการขั้นตอนตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันเปิดงานเนี่ยนะครับท่านผู้อำนวยการเราเตรียมงานยังไงบ้างครับในพื้นที่
ครับผม ครับผม นะครับ ขั้นตอนนะครับก็
ครับ
เมื่อเราเห็นว่าท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครให้เกียรติทุกครั้งของทุ่งทานตะวันแห่งนี้ท่านจะให้เกียรติทั้งมาหยอดทานตะวันแล้วก็มาทำพิธีเปิดนะครับได้
ครับ
ในนี้แล้วก็ในช่วงของโครงการมนต์รักทุ่งทานตะวันนี้เนี่ยก็เราเห็นว่า เพื่อเป็นการสนองนโยบายของท่านผู้ว่าเช่นกัน นะครับแล้วก็จัดโครงการชมชิมช็อปเนี่ยก็มีร้านค้าที่เรา
ครับ
ให้ขายโดยไม่คิดมูลค่าใดทั้งสิ้นนะครับขายฟรีนะครับซึ่งมีทั้งหมด 60 ร้านด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วนอกจากนั้นก็มีการแสดงดนตรีนะครับซึ่งวันแรกที่ผ่านไปเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจาก สำนักวัฒนธรรมสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง ได้นำดนตรีนะครับและนักร้องและก็นักแสดงต่างๆเนี่ยไปร่วมมากมายและก็มีหลังจากนอกจากนั้นนะครับก็มีการ
ครับ
ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนนะครับแล้วก็สินค้า
ครับ
ที่ขายเนี่ยเราก็เน้นไปเรื่องโอท็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วที่เหลือบางส่วนเพื่อให้ทุกคนจับจ่ายได้ หลายรูปแบบก็มีสินค้าทั่วๆไปประจำวันเช่นน้ำมันยาสีฟันแปรงสีฟันต่างๆนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นก็มีบริษัทที่สนใจ
ครับ
เขาอยากจะมาเปิดบูธด้วยเพื่อให้ครบวงจรทุกคนมาแล้วก็สามารถได้ก็คือ บริษัทที่ขายรถนะฮะ2ยี่ห้อด้วยกันก็คือ Isuzu กับ Chevrolet ก็มาเปิดบูธเพื่อให้ทุกคนมาเยี่ยมชมและจองรถได้
ครับ
ในงานนะครับผม
ครับ นั่นก็คือที่เกิดขึ้นในงานก็คือมีทุ่งทานตะวันให้ชมแล้วก็มีบูธต่างๆให้พี่น้องประชาชนเข้าไปดูด้วยเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวได้บอกไปนะครับในเรื่องของการปลูกต้นทานตะวันนะครับก็ปลูกขึ้นเพื่อตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับในนโยบายมหานครสีเขียวและมหานครแห่งความสุขนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครได้ไปเที่ยวชมนะครับแล้วก็ได้มีพื้นที่สีเขียวอยู่ในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะครับการปลูกดอกทานตะวันมีความยากง่ายอย่างไรกว่าที่จะยืนต้นขึ้นมาและก็บานนะครับรวมไปถึงการเรียนรู้ในเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อครับ